ชื่นมื่นและชื่นมื่นกันต่อเลยก็แล้วกัน อันนี้เป็นวงกินข้าวโต๊ะกินข้าวกันบ้างนะคะ
ค่ะ
ที่พรรคร่วมเขาจะนัดกันทุกเดือน สลับไปว่าใครจะนั่งหัวโต๊ะใครจะเป็นเจ้าภาพ รอบนี้นะคะเป็นคุณแพทองธารค่ะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเป็นเจ้าภาพนะคะ จัดเลี้ยงแล้วก็ยังมีการซ้อนงานวันเกิดเข้าไปด้วย เพราะตรงกับวันคล้ายวันเกิดนะคะ ใกล้จะถึงวันคล้ายวันเกิดของคุณเศรษฐาท่านนายกรัฐมนตรีนั่นเอง โดยคุณเศรษฐาเนี่ยเกิดวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ วันพรุ่งนี้นะคะ คุณเศรษฐาจะมีอายุครบ หกสิบสองปี
โอ้โฮ
ก็เรียกว่าเป็นบรรยากาศที่ชื่นมื่นจริงๆนะคะ คุณเศรษฐาบอกว่าเนี่ยดีเลยได้มาทำความรู้จักกัน
ค่ะ
ถือเป็นนิมิตหมายอันดีที่รัฐบาลของประชาชน สามร้อยสิบสี่ เสียงที่แข็งปึกมารวมตัวกันในงานนี้ค่ะ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีที่ รัฐบาลของประชาชน นะครับสามร้อยสิบสี่เสียง แข็งปึก นะครับได้มา รวมตัวกันในที่นี้ รวมตัวกันในที่นี้มาสังสรรค์กันนะครับอย่างที่ทราบกันดีอยู่ว่าเวลาเราเจอกันก็เจอที่ทำเนียบเจอที่สภา ก็หมกมุ่น คุยแต่เรื่องงานเรื่องการนะครับวันนี้ จริงๆแล้วผมก็เป็นโอกาสดีของผมเองเพราะว่า ก็ตั้งแต่เข้าการเมืองมาก็เจอแต่สสพรรคเพื่อไทย ก็เพิ่งจะรู้จักกันเกือบหมดนะครับวันนี้มาได้เจอสสพรรคร่วมรัฐบาล ก็ขอขอบคุณครับที่ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นเข้ามาแนะนำตัวเอง นะครับขอถ่ายรูปด้วยก็ขอโทษด้วยถ้าเกิดไม่ไม่รู้จักหรือว่า ยังไม่คุ้นเคยแต่ว่าก็จะพยายาม นะครับหวังว่าจะมีการ พบปะสังสรรค์กันแบบนี้บ่อยๆ
โดยก่อนหน้าก่อนหน้าที่ท่านเศรษฐาจะขึ้นมาเนี่ยนะคะ เป็นคุณอุ๊งอิ๊งเจ้าภาพค่ะ ขึ้นกล่าวทักทายทุกคน เธอก็บอกว่าตั้งแต่จัดตั้งรัฐบาลมา หก เดือนเนี่ยโอ้ทุกอย่างราบรื่นไปหมดเลย ขอบคุณทุกคนที่ร่วมมือกันเป็นอย่างดีนะคะ แก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน คุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าอยากให้ทุกคนสนุกกับงานนี้ และหวังว่าดินเนอร์ครั้งต่อไปจะไม่ไกลเกินไป ก่อนจะทิ้งท้ายประโยคสำคัญ เธอบอกว่าเธอจะตั้งใจทำงาน รับใช้พี่น้องประชาชน และรับใช้พระเจ้าอยู่หัวอย่างเต็มที่ค่ะ
วันนี้ก็อยากจะให้ คุยกันเรื่องสบายๆเบาๆบ้างนะคะ แล้วก็ยังไงก็ตามก็ขอให้ทุกท่าน enjoy คืนนี้มากๆค่ะ ก็ดีใจที่ได้มาร่วมกันนะคะ แล้วหวังว่าดินเนอร์ครั้งหน้าก็จะอยู่ไม่ไกลเกินไปค่ะ เราจะได้มีโอกาสมาได้คุยกันทำความรู้จักกันมากขึ้น แล้วก็ทำงานด้วยกันรับใช้พี่น้องประชาชน และพระเจ้าอยู่หัวของเราอย่างเต็มที่ต่อไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่างที่บอกนะคะ คุณผู้ชมในงานนี้เนี่ยมีเซอร์ไพรส์วันคล้ายวันเกิดล่วงหน้าให้กับท่านนายกด้วยนะคะ โดยทางด้านแกนนำพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมก็นำเค้กมาแล้วก็นี่ค่ะปรบมือร้องเพลงกัน Happy Birthday to you กันแบบนี้นะคะ ซึ่งบรรยากาศก่อนเริ่มงานเนี่ยข้างหน้าเขาก็จะเหมือน feel งานเลี้ยงงานแต่งอะพี่หม่อม เดี๋ยวนี้เขาฮิต photo booth อ่ะ
อา มีถ่ายรูปเออ
นี่แต่ละคนนะคุณเศรษฐาก็สูงโดดเลย
มีป้งมีป้ายอะไรให้ถือกันด้วย
นะเป็นกิมมิคถ่ายภาพร่วมกันค่ะระหว่างนั้นน่ะมันมีป้ายข้อความคำคม
ค่ะ
เมษาหน้าร้อนถ้าเธออ้อนน่ะน่ารักนะคะ
อ้าว <chuckles>
นี่มีการถือนี่ แล้วอยู่ๆค่ะ ไม่รู้มันชื่นมื่นขนาดไหน ดูจังหวะนี้ ท่านนายกส่งจุ๊บให้ใครไปดูค่ะ
แล้วก็ผละออกจากกันทันที
คือบรรยากาศมันพาไป บรรยากาศมันพาไป ท่านนายกอาจจะนึกว่าถ่ายกับภรรยาอยู่หรือเปล่า เพราะว่าเมษามันหน้าร้อน ถ้าเธออ้อนมันจะน่ารักเลยทีเดียวนะคะ แต่คุณอนุทินก็ฮะ
อา
ปากค้างเลยนะคะ ก็เป็นสีสันความสนุกสนานอย่างที่คุณอุ๊งอิ๊งบอกแหละค่ะว่าอยากให้คุยกันแบบสบายๆวันนี้นะคะ
ค่ะ อืม
โดยทีมข่าวบอกว่าช่วงหนึ่งพิธีกรถามว่างานเลี้ยงครั้งต่อไปใครเป็นเจ้าภาพ คุณอนุทินยกมืออาสาเลยค่ะ บอกว่าเดี๋ยวผมเป็นเจ้าภาพเอง
อืม
อ่ะมาดูบรรยากาศดีๆของพรรคร่วมรัฐบาลกันไปแล้ว มีหนึ่งข่าวดีสำหรับคนไทยด้วยค่ะ ครม.กำหนดให้วันศุกร์ที่ สิบสอง เมษายน เป็นวันหยุดราชการเพิ่มเติมกรณีพิเศษ หนึ่ง วัน เท่ากับว่าเมษาสงกรานต์นี้เราจะได้หยุด สิบสอง ถึง สิบหก เมษายนนะคะ ห้า วันยาวๆกันไป
อืม
นี่เป็นมาตรการเพื่อกระตุ้นการใช้สอยใช้จ่ายในประเทศค่ะ แล้วก็อยากให้คนออกเดินทางท่องเที่ยวกัน แล้วก็มีการกำชับไปยังรมว.รัฐมนตรีว่าการท่องเที่ยวและกีฬาด้วย ให้เร่งประชาสัมพันธ์เมืองรอง เพราะภูเก็ตเชียงใหม่หัวหินเนี่ย โอ้โห ได้รับผลประโยชน์ ได้รับประโยชน์จากการท่องเที่ยวอยู่แล้ว
อืม
อยากให้กระตุ้นว่า เอ๊ะ เมษายนนี้ลองไปเที่ยวเมืองรองบ้างเมืองที่ถูกลืมบ้าง
ค่ะ
ก็มีอะไรดีๆรออยู่เช่นกันนะคะ
อืม ช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ด้วยนะคะ อ่ะ เมื่อสักครู่เห็นความชื่นมื่นของทางเพื่อไทยโดยเฉพาะคุณอุ๊งอิ๊งดูจะอารมณ์ดีเป็นพิเศษ อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกเรื่องที่ดีๆเกิดขึ้นสำหรับเธอหรือเปล่ากับครอบครัวชินวัตรด้วย เพราะว่าชัดเจนแล้วนะคะสำหรับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นคำยืนยันจากทางด้านของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเองเลยว่ายังไงลองไปฟังกันก่อนค่ะ
รายชื่อที่พักโทษนี่มีคุณทักษิณอยู่ด้วยไหมคะ
ในรายงานการประชุมมีด้วยครับ มีด้วย คณะกรรมการพักโทษก็ เมื่อได้พิจารณาเขาเขาเห็นชอบตามที่อธิบดีเสนอ เนื่องจากเกณฑ์ของท่านอยู่ในกลุ่ม เขาเรียกเป็นกลุ่มนะฮะ เจ็บป่วยร้ายแรง หรือพิการหรืออายุเจ็ดสิบปีขึ้นไปเขาใช้คำว่าหรือ
เป็นคำยืนยันจากพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเองนะคะ ส่วนการจะปล่อยตัวเนี่ยนะคะ คือต้องบอกว่ามีทั้งหมด เก้าร้อยสี่สิบห้า คน ได้รับการเห็นชอบอนุมัติเนี่ย เก้าร้อยสามสิบ คน แล้วก็อย่างที่บอกว่า หนึ่งใน เก้าร้อยสามสิบ มีชื่อของนายทักษิณด้วย ส่วนการจะปล่อยตัว สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ไหมเนี่ย ท่านบอกว่ายังยืนยันไม่ได้ค่ะ บอกได้แค่ว่าต้องไปไล่ดูวันก่อน แล้วถ้าหากว่าได้รับโทษครบเกณฑ์ก็เป็นสิทธิ์ของผู้พักโทษส่วนคนที่อย่างที่บอกนะคะว่าดูเหมือนอารมณ์ดีแล้วก็น่าจะดีใจที่สุด คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าเพื่อไทยหลังทราบข่าว ก็ดีใจละค่ะ ส่วนขั้นตอนของการพักโทษจะเป็นยังไง จะได้เห็นตัวของคุณทักษิณเลยหรือเปล่า เธอบอกว่ายังไม่ทราบรายละเอียดแต่เชื่อว่าพอถ้าได้กลับบ้านมาแล้วก็จะได้พักจนอาการป่วยดีขึ้น และเชื่อว่าพอได้ออกมาแล้ว ทางนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับคุณหมอค่ะ ที่ต้องมาดูแล พอถามถึงอาการป่วยว่ายังต้องไปที่โรงพยาบาลอีกไหม เธอก็ยืนยันว่าล่าสุดนะคะ ยังไม่ได้อัปเดตอาการจากคุณหมอเลยค่ะ แต่ก่อนหน้านี้ที่เคยคุยกันเอาไว้ก็คือ ถ้าได้รับการพักโทษ ก็น่าจะให้เป็นคุณหมอมาเช็คที่บ้าน คงไม่ได้ไปที่โรงพยาบาล
สำหรับใครที่สงสัยนะคะว่าว่าเมื่อได้รับการพักโทษแล้วเนี่ยคุณทักษิณทำอะไรได้บ้าง ตามเงื่อนไขของกรมราชทัณฑ์ระบุไว้ แปด ข้อด้วยกันคุณผู้ชม ผู้ได้รับการพักโทษจะต้องพักอาศัยอยู่ตามที่อยู่ที่แจ้งไว้ให้กับเรือนจำของคุณทักษิณเนี่ยน่าจะชัดเจนว่าเป็นบ้านจันทร์สองล่านะคะ แล้วก็ห้ามออกนอกเขตท้องที่ที่อาศัยอยู่โดยไม่ได้รับอนุญาต
ค่ะ
ห้ามประพฤติตนเสื่อมเสีย เช่นเล่นการพนันดื่มสุรายาเสพติด หรือกระทำผิดกฎหมายอาญาใดๆเพิ่มเติมอีกต้องประกอบอาชีพโดยสุจริต ปฏิบัติตามลัทธิศาสนา ห้ามพกพาอาวุธ ห้ามไปเยี่ยมบ้านหรือติดต่อกับนักโทษคนอื่นที่ไม่ใช่ญาติ และต้องไปรายงานตัวกับพนักงานคุมประพฤติเรือนจำ เจ้าพนักงานปกครอง หรือหัวหน้าสถานีตำรวจ เป็นประจำทุกเดือนตามที่กำหนดไว้ ในส่วนของคุณทักษิณถ้าได้รับการพักโทษ จะเหลือโทษอีก หก เดือนค่ะ หมายความว่าจะได้รับโทษครบ และเป็นอิสระในช่วงเดือนสิงหาคมปีนี้
โอ้โห
ไอ้แปดข้อเนี่ยทำแค่ถึงสิงหาเองนะคะ
ใช่